ทักทายสบายดีเอฟซีทุกท่านทีต่ตามรับสมเด้อวันนี้ทุกคนเลยบาปุ๊บซูมาพาร้าวกกมาไห้ทุกคนเลยนกกินมาไห้ทั้งนกเรืองทั้งนกเปาทั้งนกกระตงได้ยคยขำๆนี่จะสีมีกระหอบน้องปจักมาติดตามกันนะทุกคนเนาะยเอาสีได้ลายบ่มันนี่มานำกันใน้ามค้นทุกคนเลยหอดกมาไห้เลยบาลาวัานขึ้นไปยิงตะกุ๊กมัน บ่สั่งทองอยู่ปรานี้วนขออยู่ลุ่มมันนี้อยู่ท่าลุ่มกลุมมันนี้ถ้าเก็บทุกคนเลยก็ามาให้ยชุ่มได้อันมันยิงบุหรี่ก็เลยขึ้นไปยิงอยู่ถิงพุ่นต้นขอมันต้นกลให้มีเขึ้นไรทำมันซอยได้แล้วทุกคนเลยนกก็เลยบุยเฮาได้เลยถ,ถ้าบางอย่างจะน้อย เลี๋ยวได้ปลาจากทองเรียบร้อยบ่บ่าวจะท้องยิงถ mm ึกอีเลยตัวหนึ่งท no ุกคนเลยไปเบิ่มคนไปเบิ่มคนโอ้ทุกคนเลยนกเลืองนกเลืองหายบ้ตัวเลืองเลืองอยู่นะโอ้มันบ่มันปะทูปะยามนี่โอู้หูงามไเลยทุกคนเลยน่ะนกเลืองนะนกเลืองยิงแล้ว เรีบร้อยเลยด้ยทุกคนเลยตัวนึงตุกปุ๊กหนึ่งทนนั่นแหละดเบาลาพน,นีนี่นี่นโอ้ช่องตัวลนกเล้งนี่น,นกเ,งนงงนเลงบาทองนี่นีบอันี่เป็นเรื่องบ่ทอง Lộn <laughs> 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 hết nho bóng mở lạc bố, nguồn lao trôi nộp đều phục yêu mh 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 phục mà nát thì chỉ nhìn người này như thường nè, chỉ Bảo là nhìn đẹp rồi. Ồ. nhảy nhai khắc. cốc cục mình. Salat phục lột oh. Đục cái lần hấu con đấy. đẹp rồi, đẹp rồi. Xong, lên, xong lên. เบิรงเบิรงบูดูไก่มาหนา่จ๊ช้ด้แล้ลทุกคนมันดุเยอะเลยทาบห้องปลเลยไข่ทับบนกรีบมนักเป็นหนุกเลืองทั้งนั้นสามตัวเลย ในดูบเป็นไปตะเก็บอยู่บทเก็บมันก็แผน่นสามตัวเลยนกเลื้งตรงนั้นอยู่ในบ้านช่องทองกับนี้บ้านช่องทองนกคนเก็บอันนี้คอยตะเก็บเขาอันขึ้นจะถึงเรียบร้อยคือเก่าคือเดิมโอ้ยชิดปุ๊กหนึง่ง mai lao kuri pari si lek lon ju bu មុនអត់ពុយទេលេបរ้อยអីពួកនែជិះកុបន like ែ <over> <bani> <over> <month> <zin> <wh> <initial knowledge>. <yummyENNcendo> อุ้เลี้ยวเด็กกินบวทุกคนเดีปุกนึ่งมันกระช้องโตแล้วแหละวาดเฉยอย่งตายเลยทุกคนเลยตีอยู่ตายตุลิชอ เดี๋ยวช็อตตกอีกนึงดิตูนี่ก็ได้ปริศอมนี่อ๋อได้ช็อตตก ขึ้นมาตกอีกเลยขึ้นมาได้เด็กเด็ก<อ>ทุกคนนละยสีเห็นบอตัวนี้อยู่ในป่าทุกคนเลยบอสเรามันเจิดมาทางนี้ว่ะ Cứ chỉ thư bộ khắc bộ lơ Xét lột bản Thư bản phụ pháo là đỡ bản Theo là có Nụ tục thay tục theo công may Nụ tục kháng theo tiền vô lấy thuốc con này của hên xám chắc như thắng ở đây chắc chỉ được xe này Hiện tủ lực lương như vậy đấy เห็ดเลยโอ้เสียไปแล้วตัวนึงเสียเลยๆโบ่เห็นแท้เลยเสียดายทุกคนเลยโอ้หาบ่เห็ดเสียไปแล้วตัวนึงโอ้เจอทอากันไหนเจอทองป่าพุกหาอะไรก็บ่เห็ดทองต่างเสียเขาได้อะไรมัน นกของ,ง,ง,ของ,งแถว,ว,วทุกคนนะได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดตัวไปเบิกมาพอช่าวทองพอช่างทองพึ่งมีอย่างนั้นได้ตัวแล้งเพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นเก็บได้เ,เ,เ,เดี๋ยวเลือดทางนี้เฮ้ยโอ้ขาวขาวเยอะฮอนไม้แล้วเนาะ เลื่องๆิ่งน่หกตัวโอ้6หทางคอได้แปดสิบสี่ตัวอลไสิบสี่ตัวเลยเอาจะได้กี่เขาด้เลยตอนที่เห็นมื่ได้ก็หลุมเนี่ฟังเชียงหลุมเนี่ยถอยู่เลยมาจากทองคนได้หกเอาจได้ก่อนทุกคนได อย่างบรรยากาศได้ยินตัวนึงช่องตัวใครได้แล้วอิ่งเขาคนนี้อเป่เยอะเข้าเลยลมมันเริ่มแห้งเลยตอนเที่ยงนี้เหนียบร้อยเลยทุกคนเลยเห็นแต่เกือบบ่อลาวก่อนคืนนั่นนี่เป็นบางห่งโกงอ่อหล่อมทุกคนเลยเสียวน้ำหล่มเขาเชิด ข้ากุดคนในวันนี่ างนั้นสี่เอทางนั้นเดือนอาล่โอ้โหเจาบอระชเก้าตัวบิบสเอสิบสองสมโอ้กองปูนี่นะน้องสิบาตบางทีสบห้าตัวเช้ามาประแล้ว ข่ายทอารพิการกแล้วก็มีนต่เล่นสิบห้าตัวแถลงชื่อเดี่ยวๆทุกนวางจอมงานหลัออลง,ลงเ,เขางานหลั <c oughs> มาได้มาแล้วม uh, <c oughs> ่น้อยปีชาโตก็พิ่มได้นาะปีพุโรโต้ มันมักพร่บ,บายจร, mm hmm. ริเลย mm hmm. หรคนโรับไปทำยมีหม Hãy subscribe cho kênh nào? Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มาทิ้งตะคริวเนาะตัวเป็นเชือกนี่เชิดแล้เหรน่เชเลยี ความมันเนาะแล้วมุงมงมันอะไรลดะตัวมืงไดทุกคนนกเลิมตัวทีมไปีงมันนะเนาะดูตลาตัวนึงสิบันผมได้ยังได้นกเลิงนี่ได้สุขแล้วทุกคนนะตัความมันสดสอบมาจังทองเ่อมือเส้นแล้วะนกกระตงสามตัวสมคน Lại đây Mì hô nhự lại mở bán mà này đây nó có tô lai tổ ra wow, mặn bò đó Bò <laughs> khá một không <laughs> มันพอดอ,อ,อ,อกลาเนะเจ้าน้าโอ้เดี๋ยกินกัน ต่อคราบแซ่เลยสูตรไม่ทุกคนเลยมันจะประมาณนี้นะโต้มกาแฟใส่ทงหย่างถ้าเพื่อนของมันสีได้กินบ่คำมันได้กินเลยบ่จะเป็นต้องซือหม้น,น้ำเวทก็ได้โอ้ย เสขาดอรงไหนกันได้กินกูขึ้นเงินลวเว้ยเก็ดแผ่นไม้ก็กววกทุกคนเลยคือประเห็ดหางเดียว้านี่ยู่รุ่มมันชุ่มพวดกูมาใแหง้งคือประยิงยูถึงหาผู้เชื่อชิคก็โตก็ใครได้มันยังปอดไผ่ทุกคนโต๊ะก็มันค้างขืง่อนนี่แหละ โอ้โหขนาดมันสูงทุกคนน่ะลิบเร็วอยู่มาตอนแรกแน่เด้ลมก็แห้งเนาะลมก็แห้งโอ้สูงกได้ากะได้นกชองตเนาะาทององต่องตนงานทุกคนดียบเล่ายิงตกลตัวนึงเก็บ้อย่าบ่้กชุดไม้นี่ไข่ดอกมนี สุดห่อนไม้นี่ไปเก็บนกก่อน,น,นตัวที่สามผลงานตระเลงจะปุ๊บนึงดอกอาจจะอยู่วังเลือดอกนกเลืองทุกคนเนี่ยเขาไล่เธอยหาไล่สุขุาาอขอขอมอยู่ในลุ่มพี่ขึ้นบัได้เด้อยู่ทางในรถโอ้ที่โฮยางดีทุกคนเลยเรียบร้อย Bốn ngàn chi tù đấy thôi con đấy tôi, tôi lẻ đi Tốt lên tôi nưng Bài áo đi con Ui cho thường nhín ngân à Bỏ thỏ ngắt đi xong bộ Chị đọc phúc ngô Tệ tỏ Thế đi nào Ừ Thì Ui cái này này ผ่านเฮาสงคนลุกมามาเลยได้ผ่านมานได้บาเจของก็มาด้าตัวแรงจัดไปตัวบาจขตัวแรงจัดไปชีตัคือว่านกกับแตัพอดีเบาลาวกัได้ซีคอยเป็นผู้ได้เก็บกัไดซีตัวไดฮารูดูเอยเสือไดเก็บเด้มาเบิ่งตกันทุกคนตัวแรงซือมี8ปดตัวหนึ่งสองสามสี่้าปดแปตัวตัวแรงนี่ โอเคตอนเช้าได้สิบหาตอนไหนได้แปดทำนี่ก็จะเต็มท้วองเลยทุกตัวเติมอีแปดนก,ก็นยุ่ <c ười> ท้องบ้าบุญชูนเต็มได้ไม่นี่นะทุกคนเลยเฮยฉีว่าบุญม่านกะยาม่านโลาบและหมือไปนี่เน่ะโอ้เมียยิ้มแป้นแป้น,นแล้วไง ปกบอลเไปนเอห็นบ่มันยังมาน่ะนี่มาซื้อออาวถ้าบุทือมาหนะบุทได้เนะเต้ทุกคนตจักตู สาวเลยเนาะสาวโตเลยนี่ใช่ตรงตัวดีบวได้มันเต็มใช่ตงอ่งพงงานตัวแรกเขาได้แปดโตเเนาะเออตัวเลขแปดเช้าสิบห้าโตรีลงมมดเป็นชาวสามโตทุกคนชาสามพอดเนาะอืมบอดได้บ่ตัวหนึ่งเหย่โอ้จะถือทงเลยมาเพิ่มมาทงเลยทั้งแลมัน่เนาะโอ้ยไม่นั่ละมันมาแต่หึง ใ้เรื่องเละม,ม,มันนี่สมามันน่มาเลยมันนี่ทำเลยกลับ